การสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมเนี่ยนะครับ มันก็ต้องเริ่มจากการหาคนที่ใช่ให้เจอ แต่นั่นแหละครับ คือส่วนที่ท้าทายที่สุดเลยใช่ไหมล่ะครับ วันนี้เรามีเครื่องมือที่แบบว่าง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ ที่จะมาช่วยเปลี่ยนวิธีการจ้างงานไปเลย มาดูกันครับว่ามันคืออะไร นี่เป็นคำถามที่แบบสำคัญสุดๆ เลยนะครับ เพราะลองคิดดูสิครับว่าการจ้างงานผิดแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันส่งผลกระทบเยอะขนาดไหน โปรเจกต์ก็อาจจะช้าลง บรรยากาศในทีมก็เสียไป หรือร้ายกว่านั้นคืออาจจะเสียลูกค้าคนสำคัญไปเลยก็ได้ โอ้โห แค่มองเรซูเม่สวยๆ อย่างเดียวเนี่ย มันไม่พอแล้วล่ะครับในยุคนี้ และทางออกที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือกรอบแนวคิด สาม C's นี่เองครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเป็นเหมือนเข็มทิศในการจ้างงานเลย เป็นเข็มทิศที่จะช่วยนำทางให้เราประเมินผู้สมัครได้แบบรอบด้านขึ้น เป็นระบบมากขึ้น ไม่ต้องเดาสุ่มอีกต่อไป โอเคครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้า ทรี C's นี้กันไปทีละตัวเลยนะครับ มาดูกันว่ามันคืออะไร เริ่มจาก C ตัวแรก competence ไปต่อกันที่ character and culture แล้วก็ communicate and learn นอกจากนั้นเราจะมาดูกันด้วยว่ามันมีโมเดลที่แตกต่างกันยังไงบ้าง ก่อนจะไปสรุปภาพรวมทั้งหมดกันในตอนท้ายครับผม เอาละครับ มาเริ่มกันเลยที่ C ตัวแรก competence หรือความสามารถ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นรากฐานเลยนะ เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เป็นการตอบคำถามง่ายๆ แต่สำคัญมากว่า ผู้สมัครคนนั้นน่ะสามารถทำงานที่รับผิดชอบได้จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะครับ competence ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อให้งานมันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเขียนโค้ดของโปรแกรมเมอร์ หรือความรู้เรื่องการตลาดของนักการตลาด หรือแม้กระทั่งประสบการณ์การปิดดีลเก่งๆ ของเซลล์ทั้งหมดนี้คือ competence ครับ แล้วเราจะดูอะไรบ้างล่ะในด้านนี้ อืม หลักๆ เลยนะ จะมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกันครับ หนึ่ง เลยคือ hard skills หรือพวกทักษะเฉพาะทางต่างๆ สอง คือ knowledge ครับ หรือความรู้ความเข้าใจในอุตสาหกรรมนั้นๆ และสุดท้าย สาม คือ experience ประสบการณ์ที่จับต้องได้ ที่พิสูจน์ได้จริง ๆ ว่าเคยทำสำเร็จมาแล้ว แล้วจะประเมินยังไงดีล่ะ จริง ๆ วิธีการก็มีหลากหลายเลยครับ ตั้งแต่การดูในเรซูเม่ การสัมภาษณ์เชิงเทคนิคแบบเจาะลึก ไปจนถึงการให้ลองทำโจทย์งานจริง หรือทำ work sample test ไปเลย ซึ่งผมบอกเลยนะว่า วิธีสุดท้ายนี่แหละ จะทำให้เราเห็นของจริงได้แบบชัดเจนที่สุดเลยครับ โอเค ไปกันต่อที่ C ตัวที่ สอง เลยครับ นั่นก็คือ character and culture หรือคุณลักษณะและวัฒนธรรมองค์กร ถ้า C ตัวแรกที่เราคุยกันไป มันคือสิ่งที่ผู้สมัครทำได้ C ตัวนี้มันจะเกี่ยวกับว่า เขาเป็นคนยังไง และเขาจะเข้ากับทีมของเราได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งสำคัญมากเลยนะ ตรงนี้เราต้องแยกสองคำนี้ออกจากกันให้ชัดๆ ก่อนนะครับ Character เนี่ยมันคือแก่นแท้ของคนคนนั้นเลย เป็นเหมือน ดี เอ็น เอ ของเขา อย่างเช่นความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ ส่วน culture หรือที่บางทีเราเรียกว่า chemistry เนี่ย มันคือเคมีที่จะเข้ากับทีมและองค์กรของเราได้ไหม คนเก่งแค่ไหน แต่ถ้าเคมีไม่ตรงกันเนี่ย ก็ทำงานด้วยกันลำบากนะครับ บอกเลยว่าสำคัญไม่แพ้กันเลย ทีนี้พอพูดถึง character หรือคุณลักษณะส่วนตัวเนี่ย สิ่งที่เรามักจะมองหากันก็คือคุณสมบัติที่เป็นเหมือนรากฐานของการทำงานที่ดีเลยครับ อย่างเช่น ความซื่อสัตย์ ความน่าเชื่อถือ ความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ทัศนคติที่ดีที่แบบว่าไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่าย ๆ วิธีที่ดีที่สุดที่จะเช็คเรื่องนี้นะครับ คือการใช้คำถามเชิงพฤติกรรมครับ แทนที่จะถามว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบไหม ลองเปลี่ยนเป็น ไหนลองเล่าเรื่องตอนที่ต้องรับผิดชอบความผิดพลาดครั้งใหญ่ให้ฟังหน่อย การให้เขาเล่าเรื่องจากประสบการณ์จริงแบบนี้แหละครับ จะทำให้เราเห็นตัวตนของเขาได้ชัดกว่าคำตอบสวยๆ เยอะเลย แล้วค่อยไปเช็คกับบุคคลอ้างอิงเพื่อยืนยันอีกทีหนึ่ง แล้วพอมาดูในส่วนของ culture fit หรือความเข้ากันได้กับวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย สิ่งที่เราต้องดูหลักๆ ก็คือ เขาจะทำงานร่วมกับทีมของเราได้ดีไหมนะ สไตล์การสื่อสารของเขาเป็นแบบไหน แล้วจะปรับตัวเข้ากับบรรยากาศการทำงานที่เป็นอยู่ได้หรือเปล่า วิธีเช็คเรื่องนี้ก็มีหลายอย่างครับ อาจจะลองถามเรื่องค่านิยมของเขา หรือลองโยนสถานการณ์สมมุติให้เขาแก้ปัญหาดู แต่ไม้เด็ดที่สุดเลยนะ คือให้ทีมที่จะต้องทำงานกับเขาโดยตรงนั่นแหละครับ ได้เข้ามาคุยด้วยเลย โห วิธีนี้จะช่วยให้เรารู้ได้แทบจะทันทีเลยว่า เคมีมันตรงกันไหม คลิกกันหรือเปล่า มาถึง C ตัวสุดท้ายกันแล้วครับ communicate and learn หรือก็คือการสื่อสารและการเรียนรู้ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ C ตัวนี้ก็เหมือนกับเครื่องยนต์เลยครับ เป็นเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนการเติบโตของพนักงานคนนั้นในระยะยาว คำว่าการสื่อสารในที่นี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงแค่การพูดเก่งอย่างเดียวนะ แต่มันรวมไปถึงความสามารถในการถ่ายทอดไอเดียที่มันซับซ้อน ให้คนอื่นเข้าใจได้ง่าย ๆ และอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ทักษะการเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยครับ อันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลย และอีกส่วนที่มาคู่กัน และสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ coachability หรือก็คือความพร้อมที่จะเรียนรู้ ความพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง คนที่มีคุณสมบัตินี้นะครับ เขาจะเปิดรับ feedback เปิดรับคำแนะนำติชม แล้วก็มองหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นอยู่ตลอดเวลา โอ้โห คุณสมบัตินี้เรียกว่าประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับสำหรับการเติบโตในระยะยาว ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องมองหาใน C ตัวสุดท้ายนี้ก็คือ ความสามารถในการสื่อสารที่ชัดเจน การเป็นผู้ฟังที่ดี การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นต่างๆ และที่สำคัญคือ ต้องมีความกระหายที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ ซึ่งจะเห็นได้ว่าคุณสมบัติทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันแบบแยกกันไม่ออกเลยจริง ๆ ครับ และนี่คือส่วนที่ผมว่าเจ๋งที่สุดเลยนะ กรอบแนวคิด สาม C เนี่ย มันไม่ใช่กฎเหล็กที่แบบว่าต้องทำตามเป๊ะๆทุกอย่างนะครับ แต่มันยืดหยุ่นได้เหมือนดินน้ำมันเลยแหละครับ ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม เป็นยังไงนะหรอครับ ไปดูกันเลย เห็นไหมครับว่า แต่ละองค์กรเนี่ยอาจจะให้ความสำคัญกับ C แต่ละตัวไม่เหมือนกันเลย บางที่อาจจะเรียงลำดับความสำคัญเป็น competence culture แล้วก็ communication ในขณะที่อีกที่อาจจะบอกว่าไม่ได้สำหรับเราต้องเป็น character competence และ chemistry คือมันไม่มีผิดไม่ถูกนะครับ หัวใจสำคัญของมันก็คือ การหาโมเดลที่ใช่ที่สุดสำหรับทีมและองค์กรของเรานั่นเองครับ เอาล่ะครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงหัวใจหลักของการใช้กรอบแนวคิด สาม C's เลยเนี่ย มันก็คือการที่เราจะสามารถประเมินผู้สมัครได้อย่างรอบด้าน มองภาพรวมได้ครบถ้วน หรือที่เรียกว่าเป็นแบบองค์รวมนั่นแหละครับ เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่การหาคนเก่งที่สุด หรือคนที่ทักษะทางเทคนิคดีที่สุดเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการหาคนที่ใช่ที่สุดสำหรับทีม และใช่ที่สุดสำหรับองค์กรของเรา การใช้ สาม C's เนี่ยจะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างสมดุลมากขึ้นทำให้เราได้คนที่ไม่ใช่แค่ทำงานได้ แต่ยังเข้ากับทีมได้ดีอีกด้วย ประโยคนี้คือบทสรุปของทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ การตัดสินใจจ้างงานที่ดีที่สุดเนี่ยนะ ต้องมองให้ครบทั้ง สาม มิติเลยครับ นั่นก็คือ ทักษะที่เขาทำได้ ตัวตนที่เขาเป็น และเคมีที่เข้ากับทีมของเราได้ และสุดท้ายนี้นะครับ อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดู ว่าตอนนี้เราก็มีเข็มทิศอยู่ในมือแล้วคำถามก็คือ อะไรคือ สาม C's ที่สำคัญที่สุดสำหรับทีมของเรากันแน่ ถ้าตอบคำถามนี้ได้นะครับ นั่นแหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด สู่การสร้างทีมในฝันเลยครับ